นี่นะคะ สายบุญทั้งนั้นนะคะ รอนะคะ รอรถนะคะ เพราะว่าขึ้นได้เที่ยวละ20นะคะ สายบุญนะคะ สายบุญที่เรา ทำบุญมาตั้งแต่ เริ่มต้นนะคะ มาแล้วไปเราก็ขึ้นนะคะ เที่ยวแรกนะคะ ต้องรอให้ประตูเปิดก่อนเนาะ
แม่คุณอยู่ไหนล่ะ มายกของช่วยคุณย่าก่อน
อันนี้เอาขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะอันนี้เขาเอาขึ้นนู่น
อ๋อ เราขึ้นลิฟต์กันนะคะตอนนี้ ชมภาพบรรยากาศที่สวยงามนะคะ
มาเดี๋ยวคุณย่าพาขึ้นอีกรอบนึง
บอกว่าได้เล็กน้อยกว่า มันคิดว่ามันถึงแล้วแล้วมันเรียนดังกลับ
มัน จอดแล้วล่ะ
เออฮะ
ได้ไปขยับ
อันนั้นก็มันดังกลับ
ตอนนี้เรากำลังลงลิฟต์นะคะ ลิฟต์กำลังลง
มันก็ลงลงเดียวมันจ้าก็เอาคอยลงได้
ก่อนมาได้มาได้นี่ไปจับเตะเตะที่ตัวจะกลับ
เออกันแล้วเพื่อนกัน
มันลงค่อยๆได้เนาะนี่มันเป็นอย่างนั้นมันไม่คือเฮาอันนี้ได้
ที่รอยเตะเลย กาภาษาลงไม่ทันแบบ
ลมพัดเย็นๆนะคะ
สมมติว่าปล่อยลงอันนี้นะมันเลย บาง15 นาทีนั่นมันจำที่ไม่ได้อยู่ มันคอยลง
ชมภาพบรรยากาศสวยงามนะคะ
ก็เลยได้ย้าย
ตัวมาตัวไปมา เมาถึงก็เนี่ยเต็กแล้ว มันไปจนรถมาตอนนั้นเราต้องค้างอันนั้นนะมันก็มันมีเงินมาลงไม่ลง
โอ้
ว้าย ว้ายจะมองหาเขาว่า มันหินมันเจอลายนะหินมันเจอลายกองนั่นแหละ คือหินว่าที่ปูลงมามันนั่นน่ะ มันมาค้างอยู่บนเต้า
บอกกันไม่ได้อยู่ตรงนี้บอกก่อนละทาง
ภูเขาสวยงามมากเลยนะคะ
สบายขนาดเนาะ มากับคุณยาแล้วเนาะ
ใหญ่
ไป
เอาก็ธรรมดาแล้วก็
เมื่อมื้อนี้แล้ว
มองไม่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นภูเขาไหม
ถึงแล้วนะคะลงได้ เปิดก่อนนะคะเปิดประตู
เฮาละเมิดน้ำเภอเอ้ย
เมื่อนั้นชุมค่อยก็ได้
ไปใส่รองเท้า
ลงจากลิฟต์นะคะผู้โดยสาร
เบอร์น้ำใด
จ้าเมื่อเลยจ้า ป้าเมื่อด้วยกันนี่ละ ตอนนี้ก็ลงบันไดนะคะ
บ่ เอาเบอร์ก็เบอร์
อ๋อเอารถเก่งมากบ่
เออรถเจ๋งมากเลย
ไปเมื่อนั้นสุขอยก็ได้เบะน่ะ
เมื่อน้ำข่อยก็ได้
อายก็ทับสายมิบๆเลยมัน
ที่รถอยู่
นั่นเด้เขากำลังออกมาอยู่เออ
คือบ่แพ้บ่หนัง
ไปช่วงตื่นให้ได้
ดาวัดดีไหม
เออสวัสดีปีใหม่โชคดีนะ ร่ำรวยร่ำรวย
โดย อวยพรทุกคนรวยแน่
มันรวยอยู่แล้วเจ้าน่ะไปหาได้อยู่คู่มือเฮ้ยรวยรวยก็ยิ่งรวยรวยขึ้นไปสเต็กเด้อ
สา ธุสาธุ
หากินเบิกก็เฮ้ยมันทึกปองทึกปองเฮ้ยมันได้ผู้ฮักคือมันได้ผู้เพลง
สา
เฮ้ยได้สมปรารถนา
ธุเนี่ยแหละขึ้นผู้แล้วเนาะยาแล้วเมื่อแห้งแล้วขึ้นผู้นะ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สาธุขอให้สมพรปากเด้อ เบะเด้อไปวัดด้วยกันนะคะมาด้วยกัน มาอีเบะละเมื่อส่งลูก อีนางไปทำบุญมามาลูกบ่ ไปทำบุญไปวัดมา ไปวัดมาเอากับข้าวมา ให้ยายนะคะแล้วก็ มาให้น้องชายด้วย
เขาที่โตแล้วมั้งยาย เขาที่โตแล้วมั้งไม่ได้กินมันหลับ
เมื่อคืนนี้บ่ ว้ายมีกี่โต๊ะแล้วคำส่งไว้แล้วครับเราก็ นอนแล้ว นอนแล้วก็นอนแล้ว มีได้เอามาแล้วก็ลงวัด สวดมนต์ทำนี่
วัดบ้านเราเนี่ย
ส่วนเขาไปวัดพระแม่เข็มอยู่เขาไม่ไป นี่ปลากุ้ง กินกุ้งบ่
กินด้วย ได้มาลำจิ้มเลย
นี่ก็ปลาทอด น้ำจิ้มก็ไม่ได้ห่อแล้วไข่พะโล้กินดีกว่า ไข่พะโล้
แม่พูดแกกินก็กินแต่ละกุ้ง
ขนมหม้อข้าวหม้อแกง มาย่ายมากินขนมพี่
ไข่น่ะไม่เอารถได้แล้ว
ข้าวเจ้าบ่
กินนั่นนั้นละ
กินข้าวเจ้าบ่
ทอดไข่นะ
มากินข้าวห้างพี่ย่าข้าวห้างมาปะอยู่นี่
ฮะ
ข้าวห้างข้าวห้าง
บ่บ่บ่
อืม
เข้าห้างขวางเราเข้าเก้า
จะกินไข่พะโล้บ่
มัน
โอเคกูเกิล
กินกุ้งบ่
เปิดไฟโทรศัพท์
ร้านน้ำจิ้มก็กันก็ไม่ได้ห่อมาเลยน้ำจิ้มเนี่ย
เปิดไฟชาร์จแบตเตอรี่
มาย่ามากินข้าวมา
มาโคพันมาไข่
จะได้จากข้าวคือเย็นจ้ะข้าวเจ้าบ่
โคพันมาไข่ทอด ไข่นี่นะ
ปันกินแล้วข้าวมันสองอย่างก็พวกไข่เองแล้ว
มันเรากินเพื่อสัตว์
มันมีแซ่บ กินกุ้งเนี้ยไหม
แล้วน้ำจิ้มทำมา
ถ้าอุ่นแกงไหม ตอนทิ้ง
มาไทยเผลอนี่กับข้าวบ่แพ้ป่าก็ได้นี่
เจ้าเอาเข้ามาบ่
กินมื้อสปาก็ลงลงนะแซ่บ
เนี่ย เอาเข้ามา เอาเขา น้ำจิ้มมันก็ห่อมาอยู่ฮะแต่ว่ากันก็ไม่ได้เอามาจ้ะ
ฮัลโหล
น้ำจิ้มเอามาให้เพ้อทอดไข่น่ะ
นี่
ได้ป่าอยู่นี่ได้ป่าได้อันนั้นอยู่
นี่
ได้ป่าได้กุ้งอยู่ใหญ่
โอ้โอ้ไว้นี่จ้ะ
ไว้ให้ละเนี่ยมาทอดไข่น่ะ
ทิปเข้าเลยเอาบ่
อืมข้าวเจ้าได้อยู่
นี่
เอาข้าวเจ้ามาตะวันมากินเจ้าน่ะ
ข้าวเจ้า
อืม นี่ค่อยเอาข้าวห้างกับข้าวดำมาฝากเจ้า
บ่ มาค่อยกินข้าวห้างกวางเอา
เออข้าวห้างแล้วก็ข้าวดำนี่
ไม่ได้กินก็คือ ข้าวดำ
ข้าวห้างนี่แซ่บได้ข้าวห้าง
ค้อนเฉ
ฮะ
หลักเฉเขาว่าข้าวดำมันคือว่าค้อนเฉ
บ่ เอาข้าวดำมาก่อน
โอ้ยข้าวห้างกับเลิกแล้วกินหมดหลายเท่านั้นเหลียวมึงมันหลายแท้
กินข้าวขาวไม่กินข้าวขาว
ค่อยกินโอวันติ่ง
แล้วโกโก้เจ้าเมิดแหละ
อืม
แหมก็กินโกโก้หันแล้ว
กูยัง
เชิงภาคลายจนหาไม่เห็นหรอก
อืม
อันนี้
อีแผ่วเอามาตัวลูกแต่ว่านี่นั่น
อืม
คนก็กินนะแล้วกินแล้วก็กินกับป้าละ แล้วก็นอนง่ะเออ
เออพอก็กินแล้วก็นอนเนี่ย
อืม
เออ
กินหมดกันเนาะ
หม้อข้าวหม้อแกง ขนมหม้อข้าวหม้อแกง อืมแกงเลยกินข้าวห้างอ่ะ แล้วก็ข้าวเจ้าก็ข้าว
ละมดนี่ค่อยหนุ่มหน่อย
อันนี้กุ้งตัวนึงนี่
เนี่ย
กินกินคอยอุตส่าห์จงไว้ให้เจ้าเลย
มา สาธุขอบคุณเจ้าเอ ได้นอนไปที่เขาได้นอน ของเงินของทองไปที่รู้คนหักคนหุ่นเนื้อเสียเนื้อ
สาธุ
ผู้รักของเฮอผู้เบอร์ขอปั่นผู้มั่มท่านนำมาเฮอเจ้า
แม่ได้น้ำจิ้มบอก
นะ
ยายได้น้ำจิ้มบอก
มีไอ้ได้แต่น้ำไข่พะโล้